สวัสดีครับ วันนี้จะมีเชฟโรเลตมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นโคโลราโดนะครับ ตาหวาน แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันแปด นะครับ อันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ สีเดิมบางๆเลยนะครับ เครื่อง สองพันห้า ตัวยกสูงนะครับ สภาพยางก็ดอกก็ยังเหลือเยอะนะครับ ยางนิ่มนะ ดูพื้นกระบะนะครับ กระบะไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ อันนี้เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับ เอามาใช้งานขี่ไปซื้อกับข้าวนะครับ ไม่ค่อยได้วิ่งทางไกล อ่า ตาหวานสวยๆนะครับ ตัวนี้เครื่อง ดีแม็ก เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นไม้กวาดนะนะครับ ภายในสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ดูเบาะแคปนะครับ เบาะแคปแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ เบาะสวยมาก นะครับ สะอาดครับภายใน รถพร้อมใช้นะครับ เดินทางไกลได้เลย น้ำมันเครื่องถ่ายให้แล้ว ปี สองพันแปด นะครับ เครื่อง สองพันห้า โคโลราโด แซด เจ็ดสิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขับดีนะครับ รถบ้านมือเดียว สีเดิมบางๆเลยนะครับ ไมล์รถ เออ ผมลืมไมล์ เดี๋ยว แปดหมื่นสองพันกิโลนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ